ผลประกอบการ Big Tech ลบขาดทุน เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันเดียว IMF แนะ Fed ลดดอกเบี้ยช้าไปดีกว่าเร็วไป น้ำมันผันผวนหลังสำนักข่าวรายงานอิสราเอลฮามาสใกล้หยุดยิง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์พบกับผมนายวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทยครับก็มาอัปเดตข่าวเช่นเคยครับ เมื่อคืนนี้ก็เป็นคืนที่นะฮะตัวของตลาดหุ้นสหรัฐก็เอ่อ rebound กลับขึ้นมานะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เรามีในส่วนของตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี กันนะครับแล้วก็มีตัวของเอ่อเฟดเนี่ยนะฮะก็มาลบความคาดหวังกันไปอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อวานว่าอ่ามีนาคมเนี่ยไม่ลดแล้วนะครับผมแต่ก็อย่างที่เราคุยกันครับว่าเอ่ออย่างของมุมมอง Eastspring ของเราเองเราก็มองว่าจริง sentiment ของปีนี้ของของของเอ่อตัวของหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ยังคงดีอยู่นะเราก็มองว่าปิดปีนี้น่าจะไม่ลบถึงแม้จะไม่บวกเท่าปีที่แล้วก็เราก็มองว่าเป็น buy on dip นะครับก็อาจจะ dip น้อยไปหน่อยนะเสียดายเหมือนกันที่เอ่อถ้า dip หลายๆวันนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่จะเอ่อที่นักลงทุนที่อยากจะเข้าไปสะสมนะหุ้นสหรัฐที่ยังยังไม่ได้มีเยอะเนี่ยนะครับจะได้สะสมปรากฏว่า dip วันเดียวครับแล้วก็วันถัดมาเนี่ยนะฮะไอตัวที่เราคิดว่าเป็นตัวชูโรงของปีนี้เนี่ยมันทำงานเร็วไปนิดนึงนะก็เป็นฝั่งของ Big Tech ครับเมื่อคืนนี้ก็มีการประกาศของสามหุ้นใหญ่ครับที่เป็น Big Tech นะแล้วก็ปรากฏว่างบออกมามันก็ค่อนข้างจะดีครับแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นโดยรวมเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้นะครับก็กลายเป็นงั้นไปกลายเป็นว่าที่ขาดทุนเมื่อวานนี้ เอฟ โอ เอ็ม ซี โอ้ยดอกเบี้ยไม่ลดเดือนมีนาคมแล้วเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นว่าผลประกอบการ Big Tech มันดีแฮะมันก็เข้ามาชดเชยกันนะครับตลาดหุ้นทั่วโลกก็จะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันฝั่งของยุโรปเนี่ยก็ติดลบไปเนื่องจากตัวของผลประกอบการที่ประกาศออกมาไม่ค่อยถูกใจนะครับสำหรับในคืนที่ผ่านมานะครับก็มาดู Index กันนะครับผมตัวของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวขึ้นเป็นบวกนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวโจนส์บวก ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ NASDAQ เนี่ยบวกไป หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของยุโรปครับอย่างที่ว่าว่ามีผลประกอบการออกมาอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจมากนักนะฮะแล้วก็จริงๆมียุโรปมีมีประกาศ พี เอ็ม ไอ ครับแต่ พี เอ็ม ไอ เป็นประกาศรอบสองคือของยุโรปเนี่ยเขาจะประกาศรอบแรกไปวันที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะเอ่อแล้วก็มีตัวเต็มๆประกาศออกมาก็คือเป็นวันประมาณวันที่หนึ่งของเดือนถัดไปนี่แหละนะก็ประกาศรอบที่สองมานะก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรครับแต่คือ พี เอ็ม ไอ เนี่ยมันมันดีอยู่แล้วนะตั้งแต่ที่ประกาศรอบแรกเนี่ยนะแล้วมันดีก็ประกาศรอบสองมันก็มันก็ใกล้ๆเดิมนะฮะไม่ค่อยไม่ค่อยตลาดไม่ค่อยเลี้ยงอะไรแต่จริงๆมันดีมีดีกว่าคาดหลายประเทศนะอย่างเช่นแบบอิตาลีสเปนอะไรพวกนี้นะครับแต่ผลประกอบการงบงบที่ออกมามันอาจจะไม่ได้ถูกใจมากนักก็เลยทำให้ตลาดหุ้นติดลบไปนะครับ Stoxx หกร้อยครับลบ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ซี เอ ซี สี่สิบฝรั่งเศสลบไป ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัคของเยอรมันลบไป ศู ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งของเอเชียก็เงียบๆครับหลังจากที่ฝั่งสหรัฐเขา เอเชียเราเปิดหลังเนาะจากที่สหรัฐเขามี เอฟ โอ เอ็ม ซี กันนะเพิ่งมา react กันปรากฏว่าเอเชียเราก็นิ่งๆครับเพราะว่าเอเชียเราก็บอกว่าจริงๆก็มันก็ไม่ได้เออมันก็ไม่ได้ผิดคาดนะแล้วก็ก็ก็ไม่ได้อะไรนะคือเอเชียเราก็อาจจะแบบว่าก็เอ่อไม่ได้คิดว่าสหรัฐคือสหรัฐจะรีบลดเนี่ยเอเชียก็คงไม่ได้จะเร่งลดตามหรอกช่วงนี้นะฮะเอเชียส่วนใหญ่ก็คงต้องรอประมาณครึ่งปีหลังแหละนะครับให้ทุกอย่างมัน settle สักนิดหนึ่งนะให้สหรัฐเขาลดดอกเบี้ยกันเต็มที่แล้วโอเคละนะเอเชียเราคงน่าจะจะได้ลดดอกเบี้ยตามนะครับฝั่งเอเชียเราก็เลยนิ่งๆครับเออนิกกี้สองสองห้าครับก็ลดไป ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะ ซี ไอ สามร้อยเอ่อ flat นะครับฮังเซ็งนะครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเซ็นเซ็กเนี่ยลบไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะเซ็ตบ้านเราบวกขึ้นมาเล็กน้อย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ ซี ไอ เนี่ยนะครับก็ flat นะครับแล้วก็ วี เอ็น เวียดนามบวกขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวราคาทองคำครับก็เพิ่มขึ้นแค่นิดเดียวนะฮะเพิ่มขึ้นมาปิดที่ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับหรือเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ น้ำมันดิบเนี่ยติดลบครับเอ่อปิดที่ เจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหรือลดไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับพันธบัตรสองปีสิบปีครับนิ่งๆหน่อยฮะก็พันธบัตรสองปีปิดที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าไม่เอ่อแฟลตนะครับแล้วก็พันธบัตรสิบปีนะปิดที่ สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยลดลงไป สี่ basis point นะครับก็เป็นตลาดเมื่อคืนนี้ก็มีน้ำมันดิบครับที่ลบเยอะหน่อยก็มันมีรายงานข่าวเกี่ยวกับอัปเดตเกี่ยวกับอิสราเอลฮามาสขึ้นมานะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังในรายละเอียดนะฮะส่วนตัวเลขเศรษฐกิจครับอย่างที่ว่าไปว่ามีตัวของ พี เอ็ม ไอ ประกาศออกมาก็ใกล้ๆเดิมครับผมตัวของจะมีตัวที่คือคือรอบล่าสุดคือประกาศ พี เอ็ม ไอ รอบเอ่อเป็นของเดือนมกราคมนะรอบที่สองคือรอบแรกเนี่ยเพิ่งประกาศไปวันที่ยี่สิบห้าครับของยุโรปเนี่ยเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วเนี่ย พี เอ็ม ไอ รอบสองมันก็มันก็จะไม่ได้เปลี่ยนจากรอบแรกเยอะครับเพราะมันเป็นประกาศแบบว่ามันก็ห่างกันมาห้าวันเองนะฮะมันจะไม่เหมือน จี ดี พี เนาะถ้าเรา จี ดี พี ของยุโรปสหรัฐอะไรพวกนี้มันประกาศแบบ ครั้งแรกเดือนนี้อีกครั้งก็เดือนถัดไปอีกครั้งก็เดือนถัดไปมันเว้นเดือนตัวเลขมันเปลี่ยนเยอะนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแต่ว่าก็อาจจะมีตัวที่มันดีกว่าเดิมก็คือของอิตาลีครับประกาศรอบแรกสี่สิบเจ็ดนะฮะ ครั้งที่แล้วสี่สิบห้าประกาศรอบแรกสี่สิบเจ็ดประกาศรอบสอง สี่สิบแปดนะก็ดีมากกว่าเดิมแล้วก็มีสเปนครับที่ดีเหมือนกันรอบที่แล้วสี่สิบหกประกาศรอบแรก สี่สิบเจ็ดประกาศรอบสอง สี่สิบเก้าแล้วก็จะมีตัวที่ดีดีกว่าเดิมเช่นเดียวกันครับแต่ว่าเฉลี่ยออกมาแล้วนะของตัวยุโรปเนี่ยนะครับก็ยัง เท่าเดิมครับเพราะว่าประเทศอื่นเขาก็มีตัวที่โดนลดลงเหมือนกันอย่างอย่างตัวของฝรั่งเศสก็ลดลงนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับผมก็โดยรวมแล้วก็ทำให้ตัว พี เอ็ม ไอ ของยุโรปรอบที่สองประกาศออกมาเนี่ยนะก็ยังเท่าเดิมครับก็เป็นที่สี่สิบหกนะครับก็เป็นอะไรที่ยังไม่ได้ถึงขั้นดีมากนะสี่สิบหกก็ยังอยู่ในแดนหดตัวเยอะอยู่นะครับผมแต่ก็ฟื้นตัวจากเดือนที่ผ่านมาได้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 ในระดับหนึ่งนะครับก็มีเงินเฟ้อครับของตัวยุโรปประกาศออกมาครับ ซี พี ไอ เนี่ยออกมาที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับก็ชะลอตัวลงจากเดือนที่แล้วนะที่มี สองจุดเก้า เดือนนี้ สองจุดแปด แต่ก็ยังเยอะกว่าที่คาดที่ สองจุดเจ็ด อยู่นะครับก็เรียกว่าผิดคาดไปนิดหน่อยนะครับเงินเฟ้อเฟ้อมาที่คาดคาดนิดหน่อยขณะที่ตัวของ Core ซี พี ไอ นะครับก็มากกว่าที่คาดนิดหน่อยเช่นเดียวกันก็เดือนที่แล้ว สามจุดสี่ ออกมา สามจุดสาม แต่เยอะกว่าที่คาดที่ สามจุดสอง นะครับก็เป็นอันว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันชะลอตัวลงเดือนจากเดือนที่แล้วแต่ว่ามันสูงกว่าที่คาดเล็กน้อยนะครับก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยดีสำหรับตัวของยุโรปแต่ก็ ในทางกลับกันมันก็เป็นข่าวดีที่ว่า อี ซี บี ก็บอกถ้างั้นเศรษฐกิจก็ไม่ดีเงินเฟ้อก็ดูแล้วไม่น่าจะลงเนี่ยนะฮะเอ่อมันก็ มันก็มันก็จะเป็นภาพที่ อี ซี บี ต้องคิดนิดหนึ่งนะว่าเอายังไงดีคือเงินเฟ้อเนี่ยมันก็มันมาแล้วมันไม่ท่าจะท่าถ้าจะไม่ลงนะดอกเบี้ยมันจะลดดีไหมแต่ว่าเศรษฐกิจมันก็มันก็มันก็ไม่ดีนี่ พี เอ็ม ไอ ออกมามันก็ยังไม่ถึงขั้นดีคือมันฟื้นตัวแต่มันยังไม่ดีเท่าไหร่นะดอกเบี้ยจะลดไม่ลดนะครับก็ขัดกันอยู่นะในวันเดียวนะสำหรับตัวของยุโรปทั้ง ซี พี ไอ พาไปฝั่งหนึ่งนะและ พี เอ็ม ไอ ก็พาไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับของเอ่ออังกฤษครับมีดอกเบี้ยครับก็คงไว้ที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ก็ไม่ได้ผิดคาดอะไรนะก็เงินเฟ้อแบบนี้เอ่อยัง ทั้ง อี ซี บี ทั้งทั้งอังกฤษนะ บี โอ อี ก็คงยังไม่ได้ขยับอะไรมากนักนะครับมีตัวเลขการว่างงานสหรัฐครับประกาศออกมาก็ใกล้ๆกับที่คาดครับผมก็เยอะที่คาดเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับสำหรับพวกแบบ ขอสวัสดิการการว่างงานพวกของเอ่อพวกเอ่อเอ่อขอสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่องอะไรพวกนี้ของสหรัฐก็ออกมาเยอะที่คาดครับก็เป็นภาคแรงงานชะลอตัวต่อก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรก็เป็นไปตามเทรนด์เดิมครับสหรัฐเนี่ยไม่มีอะไรอยู่แล้วเงินเฟ้อลงค่าแรงลงนะครับผมก็จะไปวัดกันที่เศรษฐกิจแล้วว่าถ้าเศรษฐกิจมันดีแบบนี้นะเฟดก็อาจจะคิดแล้วว่าเออมันเดี๋ยวเงินเฟ้อมันก็อาจจะกลับมาได้นะครับก็อาจจะไม่ได้รีบเท่าไหร่นะครับเอามาดูเมื่อคืนนี้ครับผมตัวที่ทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วก็แทบจะชดเชยตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อวานนี้หมดเลยเนี่ยนะฮะก็มีการประกาศผลประกอบการของหุ้นสามตัวครับก็มี เอ่อ Meta นะครับมี Amazon ดอท คอม และมี Apple นะครับของ Meta ก่อนนะฮะของ Meta พี่มาร์คเนี่ยคือดีแบบดีสุดๆไปเลยคือรายได้กำไรนะครับโตประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พี่มาร์คแกก็ออกมาพูดว่าเออปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่ดีนะเพราะว่าเออมันจะมีพวก เอ ไอ ที่มันมาใช่ไหมแล้วก็บอกว่าของ Facebook เนี่ยก็ลงทุนในด้าน เอ ไอ เยอะนะไม่ต้องห่วงก็เอา เอ ไอ มาทำนะอย่างเช่นแบบว่า V ไอตัวตัวกล้อง วี อาร์ ถูกไหมฮะเนี่ยก็มาร์คก็จะทำอะไรพวกนี้ออกมามันก็ผมว่าไม่ตกเทรนด์นะก็ลงทุนเยอะมากด้วยนะครับผมแล้วก็เขาก็เรียกความมั่นใจครับโดยการที่ Facebook เนี่ยก็ประกาศนะครับจ่ายเงินปันผลรายไตรมาสเป็นครั้งแรกตั้งแต่ตั้งบริษัทมาคือปกติก่อนหน้านี้มันจะอาจจะเป็นรายปีอะไรเงี้ยนะก็ตอนนี้แบบแถมให้แบบกำไรดีมากก็จะจ่ายปันผลเลยก็เรียกความมั่นใจสุดๆนะเมตาก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน Big Tech นะก็พา sentiment ขึ้นเลยบอกว่าเนี่ยมั่นใจมากว่าเงินเหลือนะจ่ายปันผลรายไตรมาสเพิ่มให้ นะฮะแล้วก็ซื้อหุ้นคืนด้วยนะทำหลายอย่างมากเลยจ่ายปันผลซื้อหุ้นคืนนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยลงทุน เอ ไอ ไปเยอะเลยเดี๋ยวปีนี้เนี่ยกำไรน่าจะดีนะครับก็เป็นนี่จะเป็น Meta Facebook นะครับอันที่สองจะเป็น อเมซอน ดอท คอม ครับ อเมซอน ดอท คอม เนี่ยก็งบดีเช่นเดียวกันนะครับรายได้ช่วงไตรมาสสี่ที่ผ่านมาที่เป็น Holiday เนี่ยนะฮะก็เป็น Holiday ที่ปกติก็ดีอยู่แล้วนะช่วง Holiday นี่ดีไปมากกว่าที่มากกว่าปกติครับเข้าไปดูกราฟขวาบนนะจะเห็นได้ว่ากำไรรายได้นะในไตรมาสสี่ก็โตที่สุดในรอบตั้งแต่ที่เจอโควิดมาเนี่ยนะฮะก็กลับมาโตแบบว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมสำหรับรายได้ในช่วงไตรมาสที่สี่ที่ผ่านมานะฮะนอกจากนั้นก็ตัวของเทคก็ ตัวของผู้บริหารก็บอกว่าปีนี้เนี่ยยังเป็นธีมเดิมก็คือลดคนนะลด cost นะครับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งลด cost ปกติลดคนลด cost เนี่ยนักลงทุนชอบอยู่แล้วเพราะว่า มันก็ทำให้กำไรมันเพิ่มขึ้นนะนะแล้วก็คนที่จะชอบด้วยก็คือเฟดนะเฟดธนาคารกลางสหรัฐบอกดีเพราะว่า อเมซอน ดอท คอม เนี่ยพนักงานเขา เยอะมากนะเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นคนนะนะเขาใช้แรงงานเยอะนะครับก็ เฟดก็คงบอกดีดีเอาเลยนะฮะก็จะเป็นภาพแบบนั้นแล้วก็นักลงทุนก็บอกอ่ะ happy ด้วยงบก็ดีแล้วก็เดี๋ยวจะลดคนต่อก็จะเป็นภาพที่ทำให้ต้นทุนเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับก็หุ้นก็ขึ้นเช่นเดียวกันสุดท้ายก็จะมี Apple ครับ Apple เนี่ยจะเป็น mix หน่อยก็คือจริงอะผลประกอบการดีถ้าดูในกราฟขวาล่างเนี่ยนะครับรายได้ Apple เนี่ยเขาไม่โตมันไม่โตมาสี่ไตรมาสแล้วไตรมาสล่าสุดเนี่ยนะครับซึ่งเขาอาจจะตั้งชื่อไตรมาสไม่ตรงคนอื่นนะคือคนอื่นเขาจะเป็น คิว สี่ นะแต่ Apple บอกว่าจะนับเป็น คิว หนึ่ง นะฮะก็รายได้เนี่ยโตครั้งแรกนะจากที่สี่ไตรมาสเนี่ยรายได้หดมาโดยตลอดครับถึงแม้หุ้นจะขึ้นนะนะหุ้นจะไม่ได้ตกแต่ว่า รายได้จริงๆอะ fundamental ไม่ดีก็คือรายได้มันหดนะครับไตรมาสหนึ่งครับก็คือไตรมาสล่าสุดนี่แหละนะฮะตัวผลประกอบการเนี่ยพลิกตัวเป็นบวกได้เป็นครั้งแรกในรอบสี่ไตรมาสครับจริงๆงบดีนะครับแต่ประเด็นคือเข้าไปอยู่ในไส้ในก็ผู้บริหารเขาประกาศออกมาว่าตัวที่มันอ่อนแอเนี่ยนะครับคือตัวของยอดขายในจีนนะมันก็ไปตาม sentiment ไปตามเศรษฐกิจจีนที่มันไม่ดีแหละก็ยอดขายก็ไม่ค่อยดีนะครับก็พอนักลงทุนฟังอะไรแบบนี้แล้วนะฮะก็เลยอาจจะไม่ได้ทำให้หุ้น Apple เนี่ยบวกเยอะมากเขาก็กังวลแหละว่าคือก็เห็นอยู่ว่าเศรษฐกิจจีนไม่ดีแล้วก็พอบอกไตรมาสสี่ ปีที่แล้วยอดขายในจีนแย่มากนะแต่พอตัดภาพมาที่ปัจจุบันก็คือยังไม่ได้ดีขึ้นเนี่ยมองไปในอนาคตก็อาจจะแย่ลงไปมากกว่าเดิมแล้วก็จีนก็เป็นตลาดใหญ่นะครับในฝั่งของ Apple แหละฮะก็ทำให้ตัวของหุ้น Apple อาจจะไม่ได้ไม่ได้บวกขึ้นมามากนักนะครับแต่อย่างน้อยๆก็ไม่ได้ทำให้ sentiment เนี่ยมันแย่ลงนะเพราะว่าก็ tech ตัวอื่นเขาดีใช่ไหม Apple ก็ออกมางบดีแต่ว่ามองอนาคตยอดขายจีนน่าจะแย่ลงก็ออกมาค่อนข้างจะ mix นะครับหุ้นก็ทรงๆนะครับอาจจะติดลบไปนิดๆนะครับผมในช่วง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 ท้ายตลาดนะครับก็จะเป็นสาม Big Tech ครับที่ออกมาเป็นกลางถึงบวกก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยปิดปรับตัวเป็นบวกได้นะครับ มาที่ข่าวถัดไปครับก็จะมีตัวของ IMF กันบ้างนะครับ IMF ก็เอ่อ น่าจะเป็นครั้งแรกๆนะที่ทางคุณผู้ว่าเนี่ยนะฮะคุณจอเกวาเนี่ยนะครับออกมาแนะนำนะครับเฟด นะฮะแล้วก็จริงๆเขาบอกว่าทั้งเฟดเนี่ยแกพูดประมาณนี้ว่าทั้งเฟดและธนาคารกลางใหญ่ๆทั่วโลกอื่นๆนะ IMF เนี่ย แนะนำว่ารอบนี้สถานการณ์เศรษฐกิจรอบนี้นะฮะลดดอกเบี้ยช้าไปดีกว่าเร็วไป นะสำหรับรอบนี้นะนะคือไม่ต้องกลัวเลยว่าลดช้าไปจะเจอ recession เนี่ยบอก IMF บอกมองว่ารอบนี้ไม่ต้องกลัวแบบนี้กลัวว่าลด เร็วไปดีกว่าแล้วเงินเฟ้อมันกลับมานะแล้วมันจะต้องกลับมาขึ้นดอกเบี้ยต่อแบบนี้ตลาดงงช็อกแย่เลยนะครับนี่ก็จะเป็นความเห็น IMF รอบนี้เป็น message ที่ส่งไปที่เฟดนะครับซึ่ง เฟดหรือว่า เอ่อเฟดเนี่ยน่าจะบอกว่าคิดอย่างนั้นอยู่แล้วแต่อาจจะพูดไม่ได้นะแต่ว่าธนาคารอื่นอาจจะอาจจะขัดนิดนึงนะยุโรปยุโรปเนี่ยเขาอาจจะอยากจะลดเร็วนิดนึงเพราะเศรษฐกิจเขาแย่นะครับแต่ก็ IMF ก็แนะนำมาร่วมวงอีกทีนะครับก็เฟดไม่น่ามีประเด็นครับแต่ว่าคนที่มีประเด็นก็คือนักลงทุนอย่างเรานี่แหละอาจจะแบบเอ้ยโอ้โหเอออยากลดเร็วๆถูกไหมอยากให้ลดดอกเบี้ยเร็วๆตลาดหุ้นมันจะได้ขึ้นเยอะๆนะครับผมก็ก็การว่า IMF ออกมาช่วยอีกเสียงหนึ่ง นะครับอย่างไรก็ตามก็ทางคุณจอเกียว่าเนี่ยแกก็ออกมา เอ่อแกก็ให้ดอกจันไว้ว่าจริงๆเอ่ออยากให้เป็น data dependent นะก็คือดูตัวเลขไปตัวเลขเงินเฟ้อมันลงถึง สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ยูก็ลดดอกเบี้ยไงยูก็เป็นตามให้มัน relate ไปกับดอกให้มัน relate ไปกับ data เพราะวันเนี้ยนะครับแกพูดว่าวันนี้ตลาดหุ้นมันขึ้นกับ expectation มากคือคาดว่าเงินเฟ้อจะลงเลยคาดว่าเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยเดือนมีนานั้นก็เลยแนะนำเฟดว่าถ้างั้นยูไม่ต้องอยู่บนความคาดหวังเพราะว่าตลาดหุ้นมันคาดหวังมากเกินไปยูก็เอาตามตัวเลขจริงเลย ให้เห็นพร้อมๆกับตลาดนี่แหละคือพอเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ยูก็ลดดอกเบี้ยตลาดก็จะเห็นไปพร้อมๆกันก็ไม่ต้องมีใครคาดหวังคือตลาดมันคาดไปมัวแต่คาดเฟดยูก็ทำตรงข้ามกับตลาดเลยคือเอาตัวเลขจริงอย่างเดียวมันก็จะช่วยลดให้ตลาดแบบอ่ะถ้างั้นตลาดยูก็ไม่ต้องคาดแล้วเฟดยังดูตัวเลขจริงเลยนะครับก็อารมณ์ประมาณนี้ก็จะเป็นตัวที่ IMF เขาแนะออกมานะครับซึ่งก็อย่างที่ว่าฮะว่า implication คือเฟดเนี่ยไม่น่าจะสนใจอะไรเพราะเฟดบอกฉันคิดอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่า implication คือมันก็จะเป็นแรงอันหนึ่งที่มาคอยกดดันตลาดนิดนึงนะฮะว่า IMF แนะนำแบบนี้แต่ตลาดอยากให้ลดดอกเบี้ยเร็วๆนะครับก็อย่างที่ว่ากันครับว่า implied rate เดือนมีนาคมเนี่ยหลังจากที่เมื่อวานนี้ เอฟ โอ เอ็ม ซี ออกมาเนี่ยนะครับตลาดเนี่ยไม่ได้คาดแล้วว่ามีนาคมจะลดดอกเบี้ย ตอนนี้ตลาดเนี่ยไปพฤษภาคมแล้วก็ IMF พูดอย่างนี้อีกเนี่ยจะจะไปเดือนเอ่อมิถุนายนแล้ว นะครับแต่อย่างที่อย่างที่เราไปในหน้าที่แล้วก็คือตัวของเอ่อ Big Tech ที่ Eastspring เรามองว่าจะเป็นตัวชูโรงเนี่ยก็ทำหน้าที่เร็วมากนะก็จะเป็นตัวที่ทำให้หุ้นเนี่ยนะครับมันมันอาจจะไม่ได้ติดลบนะก็จะเป็นตัวที่พาหุ้นขึ้นนะครับแต่บวกแรงๆแน่นอนฮะเราไม่ได้ Eastspring เราไม่ได้เชื่อว่าดอกเบี้ยจะลด ห้าหก ครั้งแบบที่ตลาดคาดนะแบบเป็นไปไม่ได้อะนะฮะก็ก็มันตลาดน่าจะผิดหวังแล้วทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยนะอาจจะไม่ได้บวกต่อเยอะๆนะครับก็น่าจะเป็นภาพประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไฮไลท์อย่าลืมครับที่เราเล่ากันมาตลอดคือไฮไลท์คือเลือกตั้งตอนปลายปีนี้นะครับซึ่ง ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นแคนดิเดตถูกไหมฮะก็จะเป็นทรัมป์ คือรีพับลิกันเนี่ยคือถ้าทรัมป์ไม่โดนคดีเนี่ยรีพับลิกันก็ก็ก็จะเป็นทรัมป์นี่แหละนะดูจากเสียงแล้วแต่ว่ายังไม่ final นะแต่ก็ต้องดูอีกทีส่วนทางเดโมแครตเนี่ยก็คุณไบเดนเนี่ยแกยังไม่ประกาศว่าแกจะไม่ลงนะแต่แกก็อายุเยอะแล้วนะแกก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะฮะมันก็ต้องมาวัดกันตอนคือช่วงช่วงสักประมาณไตรมาสสองเนี่ยนะฮะเราจะได้รู้แล้วว่าจะเป็นเกิดแคนดิเดตเนี่ยจะเป็นสองลุงนะฮะคือลุง ไบเดนกับลุงทรัมป์หรือเปล่าหรือจะเป็นคนอื่น นะที่จะเป็นทรัมป์โดนสมมติทรัมป์โดนคดีปั๊บ ถูกตัดสิทธิ์คุณไบเดนบอกว่าไม่ไหวแล้วอายุเยอะอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนอื่นขึ้นมาหรือเปล่าแล้วจะเป็นใครนะก็เดี๋ยวสักไตรมาสสองนะก็จะได้รู้กันก่อนแล้วก็ไฮไลท์ก็จะเป็นเดือนพฤศจิกายนครับว่าจะเป็นใครสู้กับใคร นะคือถ้าถามพี่สเปนเนี่ยเราก็มองว่าถ้าเป็นสองลุงนะทรัมป์คู่กับไบเดนเหมือนเดิมเนี่ยไม่น่าจะดีนโยบายไม่น่าจะ คือใครขึ้นก็ใครขึ้นก็ไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะอาจจะอาจจะดีดีมากกว่านะแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่เราคุยกันครับว่าอีสปริง ที่เราดูกันไว้เนี่ยคือสถิติในอดีตมันมันคือเลือกตั้งอะตลาดหุ้นยังไงมันก็บวกบวกน้อยบวกมากนะครับผมก็เดี๋ยวก็ไปว่ากันตอนปลายปีนะครับอ่ะก็สุดท้ายของวันนี้ครับผมก็มีราคาน้ำมันผันผวนครับคือมันมีรายงานข่าวจากตัวของสำนักข่าวนะครับที่ชื่อว่าเอ่อเอ่ออัลจาซีรานะครับซึ่งเป็นสำนักข่าวตัว Official ของรัฐบาลคือรัฐบาล back รัฐบาลกาตาร์ back นะครับก็ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นคนที่คือรัฐบาลกาตาร์สำนักข่าวนี้เป็นคนที่ชอบชอบทำข่าวตะวันออกกลางรบกันอะไรพวกนี้ข่าวเร็วมากปรากฏว่าเขาก็โพสต์ข่าวครับตอนแรกเขาโพสต์ว่าเฮ้ยตัวอิสราเอลเนี่ยอยากจะหยุดยิงนะครับจะหยุดยิงในสงครามอิสราเอลฮามาสให้นะครับก็โพสต์ได้แป๊บเดียวครับแล้วก็ลบโพสต์ทิ้งนะแล้วก็บอกว่าอ๋อโทษทีแหล่งข่าวผิดนะฮะอิสราเอลแค่ส่งหนังสือเฉยๆไปที่กลุ่มฮามาสว่าอยากจะหยุดยิงนะฮะมาเจรจากันหน่อยมายังไม่ได้หยุดยิงนะครับผมก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยก็ผันผวนหนักเลยฮะตอนแรกเนี่ยเปิดตลาดมาก็ตอนแรกราคาน้ำมันเปิดตลาดมาบวกก่อนนะบวกเมื่อวานเจ็ดสิบหกเปิดตลาดมาเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ร่วงลงไปเจ็ดสิบสี่นะตอนที่มีข่าวแล้วก็ขึ้นมาที่เจ็ดสิบหกบอกว่าเอ้ยข่าวผิดนะแล้วก็ลงกลับไปที่เจ็ดสิบสี่เหมือนเดิมเพราะว่ามันก็คือคือจากเปลี่ยนจากหยุดยิงเป็นส่งหนังสือไปเชิญมาเจรจาเนี่ยจริงๆมันก็มีค่าเท่ากันตลาดก็งงๆนิดหน่อยก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยผันผวนแล้วก็ติดลบเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ต้องตามกันต่อครับว่าสรุปจะหยุดยิงไหมหยุดยิงหรือไม่หยุดยิงนะฮะแต่ก็อย่างที่ทางเราที่ที่ของ Eastspring เราเคยวิเคราะห์กันไปนะว่าเราคิดว่ามันก็มันก็จะมีผลแค่ราคาน้ำมันนี่แหละแล้วก็มีผลไม่ได้เยอะด้วยจะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันก็อยู่ที่เดิมฮะตั้งแต่มีสงครามมาก็เจ็ดสิบไปเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดแล้วก็ลงมาเจ็ดสิบห้าเท่าเดิมก็อยู่ประมาณนี้แหละฮะแล้วก็แล้วก็ผลกระทบของกับพวกของการค้าการเทรดอะไรพวกนี้ไม่มีนัยยะเลยไม่ได้เกี่ยวไม่ได้โดนอะไรเลยนะครับก็เป็นอะไรที่เดี๋ยวก็ต้องตามกันต่อไปนะว่ามันจะถ้าจะมีผลมันก็คือต้องขยายวงกว้างถูกไหมแต่วันนี้มันยังไม่ได้ขยายวงกว้างอะไรนะครับก็โอเคฮะน่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับ You Need to Know ประจำวันนี้นะครับผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ